เหลือเชื่อมีแค่ขวดยุงกระเจิงหายเกลี้ยงทั่วบ้าน สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรไล่ยุงแบบง่ายๆแถมทำให้บ้านหอมฟุ้งภายใน1 นาที เราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยค่ะ ทำไมเพิ่งรู้เอาขวดมาทำแบบนี้ยุงหนีไกลแถมสูตรนี้ยังไล่ยุงจิ้งจกตุ๊กแกหนูแมลงสาบนะคะมดแมลงต่างๆในบ้านค่ะต้องเจอสูตรนี้เลยค่ะสูตรไล่ยุงที่ง่ายที่สุดสูตรธรรมชาติปลอดสารพิษ สูตรนี้ไล่ยุงง่ายๆค่ะไม่ต้องจุดไม่เหม็นควันนะคะปลอดภัยทั้งคนและปลอดภัยต่อสัตว์เลี้ยงจ้า อันดับแรกเลยค่ะก็เป็นตะไคร้เลยนะคะเป็นน้ำมันหอมระเหยแบบธรรมชาติ มีฤทธิ์ที่แสบร้อนนะคะเผ็ดนิดๆอันดับต่อไปค่ะเป็นกระเทียมน้ำตาลทรายค่ะผงชูรสน้ำยาล้างจานและสิ่งนี้สำคัญมากๆคือน้ำส้มสายชู ตะไคร้ก็นำมาเลยค่ะสูตรนี้ไล่แมลงได้ดีมากๆนี่แม่ก้อยก็ซอยมาแล้วนะคะจะเป็นส่วนใบนะคะหรือส่วนเงานะคะได้หมดเลยค่ะ เรียกง่ายๆว่าสูตรไล่ยุงสูตรนี้นะคะใช้ตะไคร้ได้ทุกส่วนเลย ทำไมเพิ่งรู้ไล่ยุงง่ายๆใน3 นาทีทำแบบนี้เตรียมมาเลยค่ะ กระเทียมค่า1หัวนะคะเราก็โขลกเลยค่ะในกระเทียมมีสารซัลเฟอร์หมักนานมีฤทธิ์เป็นกำมะถันป้องกันเชื้อโรคเชื้อราได้เป็นอย่างดี ยุงจิ้งจกตุ๊กแกค่ะหนูค่ะไม่เหลือค่ะโขลกเสร็จแล้วเราก็ตักกระเทียมค่ะ แล้วก็สิ่งนี้ค่ะก็คือขวดค่ะขวดไล่หนูขวดไล่ยุง ขวดเล็กขวดใหญ่ได้หมดนะแม่ก้อยก็เจาะรูนะคะรอบๆขวดเลยนะแล้วเราก็นำนะคะตะไคร้ที่เราซอยแล้วเรียบร้อยนะคะบรรจุแพ็คใส่ขวดพลาสติกให้เรียบร้อยเลยค่ะแนะนำนะคะให้ใส่ตะไคร้แบบแน่นๆเลยค่ะ ก็ขอบอกว่าตะไคร้หอมมากค่ะขนาดซอยขนาดแพ็คบรรจุใส่ขวดนี่แม่ก้อยยังหอมชื่นใจเลย ทำไมเพิ่งรู้นะคะตะไคร้ไล่ยุงได้ดีมากๆค่ะตัดซอยๆหั่นๆตามสะดวกเลยค่ะ ช่วงนี้ยังมีฝนตกสลับกับร้อนอยู่นะจ๊ะใช้สูตรนี้เลยตามด้วยค่ะกระเทียมค่ะแล้วก็ใส่ไปเลยนะคะ สูตรนี้เลยค่ะบ้านหอมฟุ้งยุงไม่เหลือ ใครมีสัตว์เลี้ยงนะคะน้องหมาน้องแมวก็นำขวดนี้ไปวางให้น้องเลยนะ แนะนำเลยอยากให้กลิ่นแรงๆก็เขย่าเขย่าด้วยนะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็นำขวดนี้ไปวางเลยค่ะ ขวดไล่ยุง ไล่หนูไล่แมลงที่ง่ายที่สุดนะคะ ใต้โต๊ะทำงาน มุมอับ มุมมืด ในตู้เสื้อผ้าก็ใช้สูตรนี้ไปไว้ได้เลยนะ ไล่แมลงสาบยุงจิ้งจกตุ๊กแกก็ได้ค่ะ ทุกคนขวดนี้ดีมากๆทำใช้เลย เหมือนใบแห้งใบยุบนะคะ ใบตะไคร้เพื่อนๆก็มาเติมใส่ได้เลยนะ หอมมากเลยทุกคนทำใช้เลยค่ะ นั่งดูทีวีนั่งเล่นอยู่ค่ะแม่ยุงเยอะจังเลยกัดหนูเจ็บมากๆ ใช้สูตรนี้เลยค่ะ อันดับต่อไปค่ะแม่ก้อยพาเพื่อนทำสูตร2ค่ะ ขวดไล่ยุงที่ทำง่ายที่สุด เราก็นำขวดมาทำขวด DIY อย่างนี้เลยค่ะ ตัดตามคลิปแบบแม่ก้อยเลยนะคะ ตัดเป็น2ส่วนแบบนี้นะคะเอาคมนะคะแล้วก็เก็บรายละเอียดด้วยกรรไกรเอายังคมอีกค่ะ เราก็ใช้ไฟแช็กนะคะลนๆเก็บคมของขวดพลาสติกให้เรียบร้อยนะคะ เก็บคมแล้วเราก็ถูขวดกับพื้นอย่างนี้เลยค่ะ2ส่วนนะ แล้วก็ประกบเข้ากันอย่างนี้เลยค่ะ เย่ได้แล้วขวดไล่ยุงที่ง่ายที่สุดนะคะ สูตรนี้เลยค่ะ ดักยุงก็ได้ ไล่ยุงก็ได้ ไล่มด ไล่แมลง ไล่แมลงที่อยู่กับต้นไม้แก้พืชใบหงิกงอนะ ไล่ยุงจิ้งจกตุ๊กแก ได้เช่นกันค่ะ ตะไคร้กับกระเทียมนะคะ ที่เราซอยแล้วเรียบร้อย เราก็ใส่ผงชูรสลงไปตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะพูนๆนะคะ น้ำตาลทรายจะไปช่วยสกัดและธาตุสารอาหารนะคะ จากตะไคร้และกระเทียมออกมา ตามด้วยน้ำส้มสายชู สุดยอด ไล่ยุงได้ดีมากๆ ยุงจิ้งจกตุ๊กแกแมลงสาบจุดไหนที่มีหนูวิ่งพลุกพล่านมากนำสูตรนี้ไปฉีดพ่นเลยนะคะ น้ำส้มสายชูนี้ไล่หนูได้เด็ดขาดมาก ตามด้วยสิ่งนี้ค่ะ น้ำยาล้างจานค่ะกำจัดมดหนอนแมลงได้เป็นอย่างดี เรียกว่าเป็นสารจับใบค่ะทำให้สูตรนี้นะคะ ไปยึดติดได้ดีมาก แล้วก็คนให้เข้ากันแบบนี้เลยค่ะ โอ้คนไปก็หอมไป มาดูวิธีใช้เลยจ้าที่ฉีดพ่นขนาด1ลิตรนะคะ ตักสูตรไล่ยุงสูตรนี้ลงไปค่ะ เราใส่ลงไป3ช้อนโต๊ะ ต่อน้ำ1ลิตรนะคะ จะไปฉีดพ่นที่ต้นไม้ก็ไล่แมลงด้วย ฉีดพ่นเพื่อกระตุ้นการติดดอกออกผลได้เช่นกัน ไล่แมลงค่ะแม่ ครบจบเลย ฟอกกี้ที่ฉีดพ่นนะคะ การอุดตันแม่ก้อยหาเศษผ้ามารัดไว้แบบนี้นะคะทำตามได้เลย สูตรนี้สารพัดประโยชน์มากๆ ไล่ยุงเป็นปุ๋ยน้ำทำสูตรที่ดักแมลงดักยุง เราก็เทสูตรนี้ใส่ลงไปในขวดเลยนะคะ เอาคนให้เข้ากันหน่อยค่ะหอมมาก สำคัญนะคะ สูตรนี้ดีมากๆ หมักนานนะคะ สูตรตะไคร้จะเข้มข้นนะคะ มีประสิทธิภาพในการดักยุงแมลง และไล่ยุงไล่แมลงไล่เพี้ยไฟลายแดงได้ดีมากๆ ไล่เพี้ยจักจั่นก็ได้นะคะ
นั่งดูทีวีตอนค่ำๆค่ะแม่ยุงเยอะจังเลย ไม่อยากจุดยากันยุง ไม่อยากได้ควันเหม็นๆนะคะ น้ำสูตรนี้ไปไล่ยุงเลยจ้า ไล่ยุงอย่างง่ายๆ ไม่เหม็นควัน คนปลอดภัยจ้า ไม่ต้องโดนยุงกัดนะ นั่งดูทีวีนั่งอยู่ตรงไหนชิวๆนั่งอ่านหนังสือนะคะนำขวดนี้ไปวางเลยค่ะ
มุมมืดๆมุมอับๆยุงชอบค่ะแล้วก็นำขวด DIY ขวดไล่ยุงดักยุงไปวางไว้เลยนะคะยุงหนีไกลยุงหายเกลี้ยงบ้านยุงกระเจิงไม่ต้องจุดยากันยุงไม่เหม็นควันด้วยทำแบบนี้เลยค่ะยุงไม่มากวน บ้านไหนมีลูกเด็กเล็กแดงนะคะทำขวดไล่ยุงแบบนี้เลยแม่ขายุงชอบเข้าไปในห้องนอนของหนูค่ะแม่ ยุงชอบเข้าบ้านหนูค่ะ ขนาดหนูมีประตูมุ้งลวดกันยุงนะคะยุงยังเข้าไปเลยค่ะ
บ้าน แล้วก็วางไว้ตรงห้องครัวค่ะแม่หนูเยอะมากๆเดินกันขวักไขว่เลยเราก็นำสูตรนี้ไปวางเลยจ้า ขวดไล่หนูได้ด้วยไล่ยุงก็ได้จ้า เขาบอกว่ายิ่งหมักนานประสิทธิภาพยิ่งสูงค่ะทุกคนค่ะความเข้มข้นเขาจะสูงค่ะหนูไม่ชอบค่ะนำสูตรนี้ไปวางเลยไล่หนูก็ได้ไล่ยุงก็ได้ไล่แมลงก็ได้จ้า ขวดเดียวรู้เรื่องเลย นั่งกินข้าวตอนเย็นตอนค่ำค่ะยุงเยอะมากๆค่ะแม่ช่วงนี้ก็นำขวดนี้ค่ะไปวางเลยจ้า ไล่ยุงอย่างง่ายๆไม่เหม็นควันนะคะนั่งกินข้าวสบายๆตอนเย็นๆจ้า ไม่ต้องปล่อยให้ยุงกัดเรานะคะ มุมไหนอับๆมุมไหนมืดๆนะคะเห็นหนูวิ่งกันขวักไขว่ค่ะแม่นำสูตรนี้นะคะแบบสเปรย์ที่ฉีดพ่นค่ะเพื่อนๆไปฉีดเลย ให้กลิ่นนะคะเขาฝังอยู่ตามทางเดินของหนูค่ะ เราก็นำสูตรนี้ค่ะไปฉีดเลยจ้าหนูเดินไปทางไหนนะคะเพื่อนๆก็ฉีดเลย เห็นหนูอยู่ตรงไหนค่ะไปฉีดเลยจ้า มุมอับมุมมืด ฉีดไล่หนูอย่างง่ายๆเลย โอ้โหทุกคนสูตรนี้ไม่ได้ไล่แต่ยุงนะไล่แมลงกับต้นไม้ก็ได้ด้วยนะคะสูตรธรรมชาติปลอดสารพิษจ้าโอ้โหนี่คืออาการ หนอนผีเสื้อค่ะเขามาบุกทำลายนะ สูตรนี้เลยค่ะแก้อาการพืชใบหงิกใบงอมดหนอนแมลงเยอะหนอนผีเสื้อกลางคืนเยอะนะคะมดมากัดกินยอดมะนาวมะกรูดของหนูค่ะแม่ แก้ใบโค้งหงิกงอฉีดพ่นสูตรนี้นะคะแนะนำให้ฉีดพ่นในช่วงเช้านะจ๊ะเป็นปุ๋ยด้วยจ้าไล่แมลงได้ด้วย โอ้พริกนะคะอยากให้ดกค่ะไม่อยากฉีดอยากพ่นค่ะนี่แม่ก้อยก็นำขวดนี้ไปวางใต้ต้นพริกเลยจ้ะ ขวดก็ไปวางแบบแม่ก้อยเลยง่ายๆเลย ไล่มดไล่แมลงไล่แมลงวีไล่เพี้ยไฟไล่แดงทำให้พริกกลับมาดกๆเต็มต้นนะคะโอ้ดกจริงทุกคน มดแมลงเยอะค่ะแม่ขาไม่อยากฉีดพ่นไม่อยากไล่นะคะแค่วางก็ไล่มดไล่แมลงได้แล้วค่ะสูตรนี้เลยค่ะทุกคนดูมะนาวแม่ก้อยซะก่อน นี่ ติดผลดกๆกันอย่างนี้เลยแค่วางค่ะก็ไล่หนอนผีเสื้อได้ด้วยนะ ไล่ผีเสื้อกลางคืนนะคะไม่ให้มากัดใบมะนาวของเรานะทุกคน เราก็วางไว้ที่ใต้ต้นเลยจ้าดูต้นมะนาวแม่ก้อยซะก่อนทุกคนเนี่ย โอ้ต้นเบลอเลย เราก็วางไว้ใต้ต้นเลยจ้า ใต้ต้นมะนาว ใต้ต้นพริกนะคะ วางได้หมดเลยนะ ใต้ต้นเลยจ้า
แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยนะคะ จนจบคลิปวิดีโอจ้า ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะ อย่าปล่อยให้ยุงกัดกันนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย ไปก่อนจ้า